กับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคน ก็มาพ้อกันนะครับกับอีกคลิปหนึ่งเนาะคลิปนี้เดี๋ยวลงออมสินนะเป็นออมสินให้ บางท่านก็ มีที่ซื้อบางท่านก็บ่มีที่ซื้อเนาะก็ ขอให้ดูไปนะเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ สำหรับผู้ที่มีหม่องซื้อกะ <coughs> ลงให้นะครับเป็นแนวทางเนาะ 3 4 8นะครับ ตัวเด่นนะ 5 6 7และก็8หรือใครที่จับวิ่นกันก็3 3 4 5 6 7 8นะเป็นเลข6ตัว3 4 5 6 7 8เป็นเลข6ตัวนะครับเป็นเด่นออมสินเนาะออมสิน บ่ได้ลง YouTube ให้เนาะไอ้ช่วงที่ผม บ่สบายว่าหั่นนะครับ ก็บ่ได้ลงแต่ว่าก็ มีลงใน LINE ในกลุ่มนะก็ เข้าอยู่นะเข้ามายังบ่หลุดนะครับออมสินเข้ามาหลายงวดนะแต่มันก็เป็นเลขหลายตัวพอสมควรนะครับ อย่างงวดนี้จับมันก็สิได้ นะ35นี่นะครับมันก็หลายตัวนะ1 2 3 4 4 3 12นะ12เลข12ตัวนี้ น่าจะติดให้เห็นนะครับสักหนึ่งชุดนะ น่าจะติดให้เห็นสักหนึ่งชุด ก็จักสิเป็นตัวใดละนะถ้าผู้ใดมีทุนก็ ให้ซื้อไว้เบิดทุกตัวก็ได้นะครับถ้าผู้ใดบ่มีทุนก็ ต้องวัดดวงนะ วัดดวง บางที่นะครับการตัดเลขนะ ผมก็อาจจะตัดผิดนะครับ ตัวเด่นมันก็ ถ้าเด่นเด่น เด่นเด่นอีหลีนะครับมันจะเด่นอยู่ นี่ ตัวเด่นมันนะครับ อันนี้ผมจะ ตัดให้จัก6ตัว7ตัวเนาะ ถ้าแบบว่า มันก็เกือบเบิดหมดแล้วว่าแต่ว่ามันก็หลายตัวนะ นี่นะครับ ตัวเด่นมัน <coughs> 35 45 85 ถ้า 85บ่มาก็อาจจะเป็น 86 87 นี่นะไอตัวเด่นของมันนะครับ 35 45 85 86 87 แล้วก็ 88 นะตัวเด่นของออมสินนะครับ เบิ่งว่าบางที่ นะ ผมก็อาจจะตัดเลขผิดก็ได้นะครับ หรือว่าบางท่านก็อาจจะชอบคนนี้โอจานว่า นี่ตรงเลขที่บ้านอันนี้ตรงเลขฟันอันนี้ทะเบียนรถอะไรก็ว่ากันไปนะครับตาม อัธยาศัยตามชอบแต่ว่าตัวเด่นของมันนะครับเด่นของมันงวดนี้ นะเด่นของออมสินงวดนี้ก็ภายในนี่อยู่ในประมาณนี้นะครับ ไอ้จริงนี่ นะถ้าตามหลักมันอีหลีกับ85 86 87นะครับ85 86แต่ว่าไอ้ตัว3 4 5นี่ก็เด่นเหลือเกินนะไอ้6 4กับ5นี่ หรือสิแกนแขนรถบ่ฮะ ในเมื่อมันเด่นคักเด่นแน่บ่นั้นก็จัดซะบ่4 5นี่ฮะ นักแน่นะ <laughs> แต่มันก็ทิมบ่ได้ดอกที่ไปทิมจั่งใดเนาะ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ เริ่มเฮ็ดให้มันมุนแล้วเด้บัดนี้ <laughs> เริ่มเฮ็ดให้มันสิเละๆแหน่จักหน่อยนะครับ <laughs> มันจังสิแม่นซ่องเฮาถ้าเฮ็ดออกมางามๆอะบ่จับปานใด เมื่อคืนนี่ก็หวยลาวก็ผ่านนะครับ หวยลาวนะให้ไป บ่กี่ตัวดอก6ชุดมั้ง นะหวยลาว รู้สึกว่าสิออก 1096นะ สามตัวออก096ข้างล่างออก10นะ ก็ ให้ไป10อยู่นะเลขลาวเดี๋ยววันจันทร์จังว่ากันนะเลขลาวเดี๋ยวจังสีลงให้นะครับ อันนี้เป็นเลขออมสิน ออมสินก็ออกมือเดียวกันพุละก็เลขใหญ่ก็ได้ก็ลงให้นะเลขใหญ่นี่ ก็ได้ลงให้ไป ตัวใดล่ะอันนี้มั้งนี่ นะชุดนี้ชุดมาบนล่างนะครับ แต่ยังบ่ได้ตัดให้มันเหลือหน่อยตัวเด้เลขไอ้เนี่ย34 35 36 24 25 26นะมันก็มีพวกนี้นำละอันนี้เป็นตารางนะครับตาราง 0 0 3 5 8 9 1คิดว่าน่าจะมาจาก2ตัวนะครับ 035891 นี่ น่าสิมาจากสองตัว บางท่านก็บอกว่า 5 ดับนะ บางท่านก็บอกว่า 5 ดับ แต่ว่า 5 ก็ไปตรงกับเลขวิ่งอยู่เด้ ผมลงเลขวิ่งไป มันมีเลข 5 อยู่นะ ดับกับเด่นก็พิจารณาเอานะ เลือกเป็นเด่น แต่ว่าเด่นติดดับเขาก็ลดลงมาหน่อยลง แต่ว่าไม่ใช่ว่าตัดทิ้งเลย ถ้าตัดทิ้งเลยมันจะเสียโอกาสนะ จริงๆ เลขมันไม่มีทั้งเลขดับและเลขเด่นนะครับ เลขนี้ไม่มีทั้งดับและเด่นนะ อาจารย์ท่านใดที่ว่าให้ว่าเด่นเด่นมันไม่มีหรอก อาจารย์ท่านไหนที่ว่าดับ มันก็ไม่มีนะ ถ้าว่าอันนี้พูดตามหลักมันนะ ตามหลักความจริงนะครับ เลขไม่มีทั้งดับทั้งเด่นนะ ไม่ว่าอาจารย์ท่านไหนให้เลขเด่น ไม่ว่าอาจารย์ท่านไหนให้เลขดับนะครับ หรือถ้ามันมีก็มีทั้งดับทั้งเด่นนั่นแหละ ถ้าไม่มีก็คือไม่มี ถ้ามีก็คือมี บอกไปบอกมาก็งงแม่นบ่ บางท่านก็ชอบเด้ เลขเด่นนี่ คันบอกว่าเลขดับ เฮ้ย เลขดับไม่มีหรอก มีดิ ขนาดเลขเด่นยังมีเลย เลขดับจะไม่มีได้ไง ถ้าที่พูดตามหลักนะ ทีนี้ผมจะพูดให้ฟังว่า ทำไมคุณถึงมีเลขเด่น ทั้งที่ 0 ถึง 9 เนี่ยนะ 0 ถึง 9 เนี่ยเขาใส่ทุกลูกนะครับ 0 ถึง 9 เนี่ยใส่ทุกลูกทุกช่องนะ เขาบ่ได้ว่าใส่ 5 ไป 7 ลูก ใส่ 5 หลายกว่าหมู่ ใส่ 7 หลายกว่าหมู่ เขาบ่ได้ใส่จั่งซั้นเด้ เขาใส่เท่ากันนะครับ ช่องใดก็ใส่เท่ากันหมดแหละ เขาบ่ได้ใส่ เพราะนั้นมันก็บ่มีทั้งดับทั้งเด่น ไอ้ดับเด่นนะ คนคิดคนคำนวณ เขาเจ้าก็คิดคำนวณแล้วตั้ง แล้วก็มโนขึ้นมาว่าความน่าจะเป็นแค่นั้นเองนะครับ นะ แต่ว่าไอ้คนเฮานี่ก็แปลกอยู่เด้ ถ้าว่าเลขเด่นนี่ เลขเด่นบ่เข้านี่ก็ไม่ว่ากันนะ แต่ถ้าเกิดเลขดับดับบ่อยู่นี่ โอ้โห ไหนบอกว่าดับ เพิ่นว่าเด้ ไหนบอกว่าดับไง มันดับไม่อยู่ อ้าว โมโหแล้วเด้ เป็นเพราะเลขดับนั่นแหละ จั่งซั้นจั่งซี้ คนเรามันต้องทำใจให้เป็นกลางนะครับ ทำใจให้เป็นกลาง ไม่ว่าดับ ไม่ว่าเด่น แต่ถ้าเกิดเด่นบ่เข้านี่เพิ่นเซยตุ้ยเด้ โอ้ย เด่น ก็เว้าไปทางอื่นพู้นเด้ แต่ถ้าเกิดดับ โอ้โห ไหนบอกดับนักดับหนา ดับ เสียโอกาสเพราะเลขดับนั่นแหละ จั่งซั้นจั่งซี้นะ ก็พิจารณาเอานะ แต่จริงๆ แล้วมันไม่มีทั้งดับทั้งเด่นนั่นแหละตัวเลขนะครับ เพราะว่า 0 ถึง 9 เขาใส่ทุกช่องทุกลูกนะ ใส่เท่ากันนะครับ เขาบ่ได้เอาตัวใดใส่หลายกว่า ถ้าเอา 8 ใส่เยอะกว่าอย่างเงี้ย โอเค นั่นละเด่น 8 นะ หรือว่าเขาเอา 5 ใส่เยอะกว่าตัวอื่นอย่างเงี้ย โอเค นั่นละเด่น 5 นะครับ หรือเขาไม่เอา 5 ใส่เลย นั่นแหละเลขดับ แต่จริงๆ เขาใส่ตั้งแต่ 0 ถึง 9 เขาใส่หมด เพราะฉะนั้นนะ พี่น้องก็ไปพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นที่เฮาเฮ็ดออกมาเนาะ ก็โอเคนะครับผม เอาแค่สั้นๆ นะ เดี๋ยว อันนี้ออมสินเด้อเซฟไว้นะครับ เดี๋ยวฮอดมือก็สิลงให้อีกเทื่อนึงแล้วกันพี่น้องลืม ที่ลงเร็วแน่นี่ก็เพื่อว่าให้พี่น้องไปหาตัวดับตัวเด่นแล้วก็ไปพิจารณานะครับ กับอาจารย์ท่านอื่นดูนะครับว่า เลขมันสิตรงกันบ่นะครับ แล้วก็หาวิธีตัดนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีคำนวณนะให้เบิ่งว่างวดนี้มันสิผ่านอีกบ่ ผ่านมาหลายงวดนะออมสินสำหรับผู้ที่อยู่กลุ่มของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าได้เข้ามาดูก็ มาคอมเมนต์ให้ผมบ้างก็ได้นะครับ ว่าออมสินผมนี่ยังบ่หลุดนะหลายงวดแล้วนะครับออมสินนะเฉพาะออมสินลาวนี่มีหลุดบ้าง เข้าบ้างนะลาว มันออก ลาวมันออกจันทร์พุธศุกร์เนาะลาวมันออกสามมื้อ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะเมื่อคืนก็ผ่านไปแล้วลาวกับเข้าก็โอเคอยู่ อะออมสินเดี๋ยวถ้าเกิดว่านะครับ วันนี้ผ่านผมจะมาสอนผมมาสอนวิธีคำนวณถึงคำนวณอ่ะวิธีคำนวณของผมน่ะ ถ้าท่านใดที่ติดตามอยู่ไม่ยากแน่นอนนะครับ บวกไม่เกินหนึ่งตำแหน่งนะ มันง่ายนะครับ บางที่สูตรกะบางท่านก็เฮ็ดบางท่านก็บ่ได้เฮ็ดเนาะบางท่านก็อยากเห็นเฮ้ยมันเป็นมาได้ยังไง อะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวจะให้เฮ็ดจังใดเดี๋ยวอยากเฮ็ดจังใดก็จังว่ากันนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ